ไหวเนาะค่ะเนาะยังบ่หลาย ขาวๆนั่นคือกระดาษที่เราห่อฝรั่งนะคะ อันนี้คือเฮา ให้ปุ๋ยให้น้ำ แล้วก็ใบใหญ่มาก แตกใบออกมา แตกยอดออกมาจะมีดอกเลยนะคะเพื่อนนะ จะมีดอกด้วยนะคะฝรั่ง อยู่ที่สวนค่ะ เลาะคือเก่าเนาะค่ะเพื่อนเนาะ เดินชมความเรียบร้อย จู ชุดนี้ คิดว่าคงจะหลายอยู่ค่ะเพื่อนเพราะว่าเฮาบำรุงได้พอดีพอดีค่ะเพื่อน ตัดแต่งกิ่งเสร็จ เฮากะรูด ความภูมิใจของเราค่ะ ให้นังกับภูมิใจในตรงนั้นแหละเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ภูมิใจที่เราทำได้จ้าจู ชุดนี้ คิดว่าคงจะหลายอยู่ค่ะเพื่อนเพราะว่าเฮาบำรุงได้พอดีพอดีค่ะเพื่อน ตัดแต่งกิ่งเสร็จ เฮากะรูด อันนี้คือเราตัดแต่ง กิ่ง พุทราของเฮาเสร็จแล้วนะคะเพื่อนเนาะ ตัดกิ่งตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วค่ะใบใหญ่มาก แตกใบออกมา แตกยอดออกมาจะมีดอกเลยนะคะเพื่อนนะ จะมีดอกด้วยนะคะฝรั่งที่ไงเนาะค่ะเนาะ อาชิว มาริลาใช่ อันนี้คือต้นตะขบยักษ์นะคะอันนี้เข้าปีที่สองค่ะเพื่อน อันนี้เข้าปีที่สองนะคะกำลังคือ ฝรั่งกิมจู ที่ห้องหอ อันนี้คือเราตัดแต่ง กิ่ง พุทราของเราเสร็จแล้วนะคะเพื่อนเนาะ ตัดกิ่งตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วค่ะไงเนาะค่ะเนาะ อาชิวคือ ฝรั่งกิมจู ที่ห้องหอ มาริลาใช่ อันนี้คือต้นตะขบยักษ์นะคะอันนี้เข้าปีที่สองค่ะเพื่อน อันนี้เข้าปีที่สองนะคะกำลังใบใหญ่มาก แตกใบออกมา แตกยอดออกมาจะมีดอกเลยนะคะเพื่อนนะ จะมีดอกด้วยนะคะฝรั่งกินใบออกให้ปุ๋ยให้น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่คือสวนของเราเล็กๆใบออกให้ปุ๋ยให้น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่คือสวนของเราเล็กๆมาริลาใช่ อันนี้คือต้นตะขบยักษ์นะคะอันนี้เข้าปีที่สองค่ะเพื่อน อันนี้เข้าปีที่สองนะคะกำลัง ความภูมิใจของเราค่ะ ให้นางกับภูมิใจในตรงนั้นแหละเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ภูมิใจที่เราทำได้จ้า ฝรั่งกิมจู ที่ห้องหอใบใหญ่มาก แตกใบออกมา แตกยอดออกมาจะมีดอกเลยนะคะเพื่อนนะ จะมีดอกด้วยนะคะฝรั่งไม่ฟางกบนะคะนี่เพื่อนๆเขาก็รีใบเสร็จแล้วนะคะเนาะแล้วก็แตกยอดใหม่แล้วด้วยนะคะเนาะกำลังเขียวงามค่ะเพื่อน ใบใหญ่ค่ะเพื่อนใบใหญ่ ความภูมิใจของเราค่ะ ให้นังกับภูมิใจในตรงนั้นแหละเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ภูมิใจที่เราทำได้จ้าฟางกบนะคะนี่เพื่อนๆเขาก็รีใบเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็แตกยอดใหม่แล้วด้วยนะคะเนาะกำลังเขียวงามค่ะเพื่อน ใบใหญ่ค่ะเพื่อนใบใหญ่ ใบใหญ่มาก แตกใบออกมา แตกยอดออกมาจะมีดอกเลยนะคะเพื่อนนะ จะมีดอกด้วยนะคะฝรั่ง อยู่ที่สวนค่ะ เลาะคือเก่าเนาะค่ะเพื่อนเนาะ เดินชมความเรียบร้อย ไงเนาะค่ะเนาะ อาชิว ความภูมิใจของเราค่ะ ให้นังกับภูมิใจในตรงนั้นแหละเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ภูมิใจที่เราทำได้จ้าจู ชุดนี้ คิดว่าคงจะหลายอยู่ค่ะเพื่อนเพราะว่าห้าบำรุงได้พอดีพอดีค่ะเพื่อน ตัดแต่งกิ่งเสร็จ ห้ากระรูดใบออกให้ปุ๋ยให้น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่คือสวนของเราเล็กๆไว้เนาะค่ะเนาะยังบ่หลาย ขาวๆนั่นคือกระดาษที่เราห่อฝรั่งนะคะ อันนี้คือเฮา ให้ปุ๋ยให้น้ำ แล้วก็ใช้ มะลิลาใช่ อันนี้คือต้นตะขบยักษ์นะคะอันนี้เขาปีที่สองค่ะเพื่อน อันนี้เข้าปีที่สองนะคะกำลังใบออกให้ปุ๋ยให้น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่คือสวนของเราเล็กๆใบออกให้ปุ๋ยให้น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่คือสวนของเราเล็กๆตาแล้วค่ะเพื่อน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะค่ะเนาะ เริ่ม จะเข้าที่ทางแล้ว อีกไม่นานก็คงจะเรียบร้อยนะคะเนาะ อันนี้ก็ต้นละมุดนะคะ อันนี้ต้นตะขบยักษ์ค่ะอันนี้ต้น ดอกมะลิเนาะค่ะเนาะมะลิซ้อนอ่าพุทรา แล้วก็ฝรั่งกิมจูเนาะค่ะเนาะ หรือว่าสวนของเฮานะคะเพื่อนๆเราตัดหญ้าออกได้ครึ่งหนึ่งแล้วจ้า สะอาดหูสะอาด นี่คือสวนของเฮาที่ยังบ่ตัดค่ะไฟนี่ แต่กับบ่รกขนาดไหนเนาะค่ะเนาะก็แห้งๆเพราะว่าหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะ อันนั้นคือ อันนี้ก็ต้นละมุดนะคะ อันนี้ต้นตะขบยักษ์ค่ะอันนี้ต้น ดอกมะลิเนาะค่ะเนาะมะลิซ้อนจู ชุดนี้ คิดว่าคงจะหลายอยู่ค่ะเพื่อนเพราะว่าเฮาบำรุงได้พอดีพอดีค่ะเพื่อน ตัดแต่งกิ่งเสร็จ เฮากระรูดอ่า จู ชุดนี้คิดว่าคงจะหลายอยู่ค่ะเพื่อนเพราะว่าเฮาบำรุงได้พอดีพอดีค่ะเพื่อน ตัดแต่งกิ่งเสร็จ เฮาก็รูดไว้เนาะค่ะเนาะยังบ่หลาย ขาวๆนั่นคือกระดาษที่เราห่อฝรั่งนะคะ อันนี้คือเฮา ให้ปุ๋ยให้น้ำ แล้วก็ใช้ความภูมิใจของเราค่ะ ให้นังกับภูมิใจในตรงนั้นแหละเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ภูมิใจที่เราทำได้จ้ะใบใหญ่มาก แตกใบออกมา แตกยอดออกมาจะมีดอกเลยนะคะเพื่อนนะ จะมีดอกด้วยนะคะฝรั่งกินใบออกให้ปุ๋ยให้น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่คือสวนของเราเล็กๆใบออกให้ปุ๋ยให้น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่คือสวนของเราเล็กๆอากาศเปลี่ยนแปลง อยู่ที่สวนนะคะ พาชมสวนของเฮานะคะเพื่อนเนาะ หลังจากที่เฮาตัดแต่งกิ่ง ใบใหญ่มาก แตกใบออกมา แตกยอดออกมาจะมีดอกเลยนะคะเพื่อนนะ จะมีดอกด้วยนะคะฝรั่งค่ะ คือ ฝรั่งกิมจู ที่เฮาหอ อยู่ที่สวนค่ะ เลาะคือเก่าเนาะค่ะเพื่อนเนาะ เดินชมความเรียบร้อย ไปฟางกบนะคะนี่เพื่อนๆเขาก็รีใบเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็แตกยอดใหม่แล้วด้วยนะคะเนาะกำลังเขียวงามค่ะเพื่อน ใบใหญ่ค่ะเพื่อนใบใหญ่ ใบออกให้ปุ๋ยให้น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่คือสวนของเราเล็กๆอ่าพุทรา แล้วก็ฝรั่งกิมจูเนาะค่ะเนาะ หรือว่าสวนของเฮานะคะเพื่อนๆแล้วตัดหญ้าออกได้ครึ่งหนึ่งแล้วจ้า สะอาดหูสะอาดตาแล้วค่ะเพื่อน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะค่ะเนาะ เริ่ม จะเข้าที่ทางแล้ว อีกไม่นานก็คงจะเรียบร้อยนะคะเนาะใบออกให้ปุ๋ยให้น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่คือสวนของเราเล็กๆฟางกบนะคะนี่เพื่อนๆเขาก็รีใบเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็แตกยอดใหม่แล้วด้วยนะคะเนาะกำลังเขียวงามค่ะเพื่อน ใบใหญ่ค่ะเพื่อนใบใหญ่ อันนี้คือเราตัดแต่ง กิ่ง พุทราของเราเสร็จแล้วนะคะเพื่อนเนาะ ตัดกิ่งตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วค่ะตาแล้วค่ะเพื่อน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะค่ะเนาะ เริ่ม จะเข้าที่ทางแล้ว อีกไม่นานก็คงจะเรียบร้อยนะคะเนาะ อันนี้คือเราตัดแต่ง กิ่ง พุทราของเราเสร็จแล้วนะคะเพื่อนเนาะ ตัดกิ่งตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วค่ะไปฟางกบนะคะนี่เพื่อนๆเขาก็รีใบเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็แตกยอดใหม่แล้วด้วยนะคะเนาะกำลังเขียวงามค่ะเพื่อน ใบใหญ่ค่ะเพื่อนใบใหญ่ ใบออกให้ปุ๋ยให้น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่คือสวนของเราเล็กๆอ่า นี่คือสวนของเฮาที่ยังบ่ตัดค่ะฝ่ายนี้แต่กับบ่รกขนาดไหนเนาะค่ะเนาะก็แห้งๆเพราะว่าหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะ อันนั้นคือ นี่คือสวนของเฮาที่ยังบ่ตัดค่ะฝ่ายนี้แต่กับบ่รกขนาดไหนเนาะค่ะเนาะก็แห้งๆเพราะว่าหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะ อันนั้นคืออ่าพุทรา แล้วก็ฝรั่งกิมจูเนาะค่ะเนาะ หรือว่าสวนของเฮานะคะเพื่อนๆแล้วตัดหญ้าออกได้ครึ่งหนึ่งแล้วจ้า สะอาดหูสะอาดอ่าพุทรา แล้วก็ฝรั่งกิมจูเนาะค่ะเนาะ หรือว่าสวนของเฮานะคะเพื่อนๆแล้วตัดหญ้าออกได้ครึ่งหนึ่งแล้วจ้า สะอาดหูสะอาดใบออกให้ปุ๋ยให้น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่คือสวนของเราเล็กๆอากาศเปลี่ยนแปลง